สบายดีพี่น้อง เกลือเข้ามาพี่น้อง ต้มปลาทูก้อยใส่กับข้าวให้เพิ่นกิน นางปลาย่านางเสือ กับข้าวข้าวเหนียว เอามาเบิ่งด้วยลูกมาหน่อยนะ มาให้พี่น้องเบิ่งด้วย ลูกอีนางเสือน่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง <laughs> นี่
ยุย
ได้ตัวเดียวเลยพี่น้องเด้ สวัสดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
อืม
<laughs> สบายดีออกมาเลยเนาะ
<laughs>
สบายดีเนาะ
ถ่ายยามมื้อแลง เฮิงแล้วบ่ได้ถ่ายอันหมาให้เบิ่งขังไว้ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยขังใส่กรงเพิ่นก็ฮ้องแล้วก็เต้นออกบ่อยู่
ถามว่าแม่เจ้า
เอาออกซะก็เลยบ่ปล่อย ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ อันนี้ก็ เฒ่าคิงเพิ่นหดเบื้องทางนี้หดแล้วเฒ่าคิงหดแล้ว ดอกไม้ดอกตอกทางนี้คุ้มหมักสลีพันธุ์พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เฮือนซานบ้านซอง เอายังบ่เห็นบางตูบเอาให้เห็นคักๆซะ <laughs> แม่มอนก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงมันก็ได้ถ่ายแบบนี้แหละให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวพาเปิดพาเบื่อแม่มอนเด้อ โอซาเบิ่งแม่มอนไปก่อนเด้อ คนเฒ่าคนแก่ก็ได้เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะบ่มีหยัง ยามมื้อแลงมาก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆสวนให้เบิ่ง บริเวณมีต้น หมักนาวมีหัวข่าหัวสิงไข่ หมักแปบหลายได้หมักแปบเป็นหลายเลยเด้อ เป็นหลายแล้วหมักแปบ <laughs> หมากฮุง หมากฮุง ตำสองสามเถื่อได้หมากฮุงก็ได้ อันนี้ปลูกหน่อไม้บง หวาน ปลูกใหม่พี่น้องฮะก็ปลูก บรรยากาศ รอบๆเนาะ หมักแตง กกหมักแตง ผักบงใหม่บงผักกาดขาว ผักกาดซ้อมหันสิได้หรือบ่แล้วมันแก่จังเอามาบงมันคือสิบ่ได้เป็นแล้วล่ะผักกาดซ้อมนะ แก่เลยเอามาบงพี่น้องเอ้ยย่านบ่ได้ดอก แม่มอนลกผักกาดหิน สิเฮ็ดสมผักเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนมื้ออื่นสิคั่นสมผัก คั่นสมผักสมผักกาดน้อย <laughs> สมผักกาด สมผักกาดน้อยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนสิเฮ็ดสมผักกาดน้อยมื้ออื่น สิคั่นกิน สวนผักแม่มอน ลกผักกาดหินลกเอาหลายเติบ หน่อไม้เนี่ยก็โฮดคูเมอร์ หันปงหนอ นี่บงผักกาดขาวสอง สองนาน นี่ผักกาดส้มตัวนี้ นี่ผักแพรวทำจากใส่ต้มใส่สั่วใส่หยัง เก็บตัวนี้พี่น้องเก็บได้เลย ผักแพรว แม่มอนสิสุบหน่อไม้เด้อมื้อแลง สิสุบหน่อไม้ตอนแรกสุบหน่อไม้กินพี่น้อง สิเฮ็ดสุบหน่อไม้อุ อุน้ำแห้งเลย อุใส่น้ำปลาแดกโคสไข่ให้มันหอม แล้วก็แม่มอนสิปิ้งปลาทูกินกับสุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงนำแม่มอนเด้อมาทุกผู้ทุกคน ซัดเสร็จแล้วพี่น้อง ปิ้งปลาทูมะแข้งมะเขือกินกับ ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อแม่มอนให้ซุปหน่อไม้ มามากินข้าวแลงกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามมื้อแลง <laughs> กินข้าวแลงนำแม่มอนเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดทุกคน มามามา
สบายดีพี่น้องไปกินข้าวตอนแลงนำกันพี่น้องเด้อ
เด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยต่างประเทศนะเด้อ ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงมะแข้งมะเขือกินกับ ปิ้งปลาทู มามามา มาแซ่บนำกันยามมื้อแลง กับแม่มอนกับน้องคิงเด้อ มาเด้อลูกๆหลานๆเมิดทุกคน เล็กแม็กกี้ซาลี่คิมมาเด้อ ไปเป้าเอ้ยมาเลยขำน้องเลยเอ้ย <laughs> เบิ่งคลิปได้ยินนั่น เอิ้นกินข้าวกัน ดีใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเอ้ยกูก็ยังเอิ้นกูกินข้าวอยู่เด้ น้องกูก็ยังเอิ้นกูกินข้าวอยู่เด้ว่านะ แบบนั้นดอกเรื่องมัน เอิ้นหมดทุกคนเลย เอฟ ซี หมดทุกคน แต่ก็ไม่มอนก็บู้ซื่อ <laughs> หมดทุกคน อันนี้ คนที่คุยกันทุกมื้อพี่น้อง โทรใส่กัน คุยกันทุกมื้อ ที่ว่าแม่มอนเอิ้นนี่ค่ะ ให้กำลังใจกันสู้ กินข้าวเด้อผู้สาว สาวสองสาวกินข้าว แต่งโต๊ะสิ่งใส่ไปทางใดเด้หมดเนี่ย แม่หมอนก็สู้มาสู้มาตลอดนะพี่น้องเอ้ย สู้กับหลานนี่แหละ คันบ่สู้ก็ บ่ฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ จักส่ำใดแม่หมอนอุปผ่านผ่าอุปสรรค โอ้ย เรื่องการเฮ็ด YouTube บืน บืนมาจนผลสำเร็จ จนมีเงินเดือนกินเนาะพี่น้อง <laughs> เรียกหลาน อ๋อ แล้วก็มี เอฟ ซี ช่วยเหลือแหน่ พอได้ยืดไปประทานนะ ประทานอาหารประจำวันให้แต่ละมื้อเนาะ หลานก็ ถือว่าดี พาแม่เฮ็ดพายายเฮ็ด YouTube บืน สู้มาตลอด ยายกับหลานบ่มีไผ ขาดที่พึ่งขาดที่ปรึกษาเนาะแม่มอนก็เลยบ่มีผู้นำ มีแต่กับหลาน แต่ละมื้อก็เว้ากับหลานนี่ล่ะ ยามกลางคืนเพิ่นก็ขึ้นไปเล่นนำยาย มื้อเพิ่นบ่อยากนอน แต่หัวแลงก็เพิ่นก็ขึ้นไปเล่นนำยายอยู่เทิงพู้นละ จั่งลงมานอนอยู่ลุ่มเพิ่นนอนอยู่อยู่ลุ่มเจ้าคิง ห้องเพิ่นอยู่ตาราง แม่หมอนนอนอยู่เทิงเรือน เขือก็อ่อนอ่อน หวานมะเขือหวาน แซ่บพี่น้องซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อน ซุปหน่อไม้ล่ะ นะ
อย่าเวียว่า
อย่าหยอกมันเลยลูก
ดีได้เวียเอ้ยมันออกทางนั้นได้
อย่าหยอกมันจะเอามาหน่อยมาล่อมันลูกมันกัดมาหน่อยเจ้าได้ บ่ต้องเอามาลูกเอ้ย มันบ่ถือกับหมาน้อยเด้ บ่แม่นลูกเพิ่น แม่มอนอยู่ในบ้านนี่ก็บ่มีพี่มีน้องหรอกพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวกับเทียมรีบ บ้านผสม ต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ในบ้านนี่ร่วมกันจักมาจะไสแต่ไส มาอยู่ในบ้าน บ้านคนโพต่อคนหั่งมาอยู่ร่วมกันเอ้ย ซูนนั่นก็กล่องเลยนะ เอาไหม เจ็บคันเป็นกับน้องชายอยู่พะลานพุ่นแหละมาไกล อาศัยแต่ผู้นั้นแหละเบิ่งเจ็บเป็นเอ็นอุ่น คันทางนั้นเป็นกะ ทางนี้ไปคันทางนี้เป็นทางนั้นมา ว่าจากเมื่ออยู่พุ่นน่ะละแม่มอนก็ได้ จากเมื่ออยู่ใกล้พี่ใกล้น้องสำบายเจ็บเป็นอุ่นกะพี่น้องหน้านายลุงตาเต็มอยู่พุ่นเบิด ตั้งแม่เฒ่า
อยากไปนำ <laughs> อยากไปนำก็บ่ได้ไปเวียวะ หายมันหาย
เลยน้องหน้านายลุงตาก็ให้แม่มอนมาอยู่พุ่น มาอยู่พะลานเพิ่นว่า ใกล้พี่ใกล้น้องเป็นหยังมากก็เอ่ยน้องเบิ่ง ผู้เฒ่าแม่นายเบิ่ง ผู้เพื่อนน้อยอยู่กับหลานเพิ่นว่า แม่มอนก็สิตัดสินใจนี่แหละสิพยายามให้ได้ไปอยู่พะลานให้ได้ เพื่อนอยู่พี่ก็ให้ลูกทั้งนี้อยู่ ลูกมีหลายคนอยู่ผู้ใดบ่มีเฮือนมีซ่านก็อยู่ แม่หมอนสิปลุกเพื่อนน้อยอยู่กับหลานพ่อ <laughs> ว่าหลาน ยกง่ายไปของเรียนอยู่พุ่น ในหน้าตะกะอยู่พุ่น เขาก็บ่ได้ซื้อ ปีนี้ก็น้องชายเอาเขาให้สิบสามสอบปีนี้ก็ได้ ยังพันซื้อเขากิน ยังกินเขาหน้าอยู่พะล้านอยู่ พอจักร
อาคลินิกคิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ไลค์ก็แชร์ช่อง น้องน้ำคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
อ่าคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำเคียงยายหมอนเด้อส่งแรงเชียร์แรงใจขอบมกขอบใจหลายๆที่ให้กำลังใจแม่หมอนกับน้องเคียงอยู่ข้างๆเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคนทั่วประเทศเนาะ บาย